นิทานเรื่อง พวกหนูประชุมปรึกษากัน ยังมีหนูฝูงหนึ่งถูกแมวรบกวนอยู่เสมอเป็นประจำ จะออกไปเที่ยวหากินในที่ใด ก็ให้ครั่นคร้ามแมวตัวนั้นเป็นกำลัง ถึงแก่พากันอดอาหารซุกซ่อนอยู่แต่ในรัง หนูจึงนัดประชุมปรึกษากันถึงว่าจะทำอย่างไรดีที่จะหลบหลีกให้พ้นแมวไปได้ หนูแต่ละตัวก็คิดแปลกๆกัน แต่ก็ไม่ตกลงกันได้ให้เป็นเด็ดขาดว่าจะทำอย่างไรดี ในที่สุด ลูกหนูตัวหนึ่งได้ออกความคิดเห็นขึ้นว่า เราควรจะเอาลูกพรวนไปผูกคอแมวไว้เสีย เมื่อแมวมา หนูจะได้ยินเสียงลูกพรวนแต่ไกล พอมีเวลาวิ่งหนีแมวทันกันไง หนูทั้งหลายก็พากันเห็นดีด้วย ตกลงจะทำตามคำแนะนำของลูกหนู ทันใดนั้น หนูแก่ตัวที่นั่งฟังอยู่จึงกล่าวขึ้นว่า ที่ว่าดังนั้นเราก็เห็นชอบด้วย แต่เราอยากจะขอถามสักคำว่า หนูตัวไหนจะเป็นผู้รับอาสาเอาลูกพรวนไปผูกคอแมว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดพล่อยๆแต่ปาก ถึงแม้ว่าจะเป็นความเห็นดีวิเศษสักปานใด แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆดังพูดแล้ว ก็หามีประโยชน์ไม่ นิทานเรื่อง นกอินทรีกับหมาจิ้งจอก นกอินทรีคู่หนึ่งทำรังอยู่บนยอดไม้ มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งออกลูกอยู่ในโพรงโคนต้นไม้ต้นเดียวกันนั้น วันหนึ่ง เวลาหมาจิ้งจอกไปเที่ยวหากินหนทางไกล ทิ้งลูกไว้ในโพรงไม้แต่ลำพัง นกอินทรีบินลงมา เฉี่ยวเอาลูกหมาจิ้งจอกขึ้นไปไว้บนรังตัวหนึ่ง หมายว่าจะเอาไปให้ลูกของมันกิน หมาจิ้งจอกกลับมาเห็นลูกหายไป และได้ยินเสียงร้องอยู่บนยอดไม้ ก็รู้ว่านกอินทรีลักเอาไป จึงออกมาตะเกียกตะกายโคนต้นไม้ ร้องอ้อนวอนขอให้นกอินทรีส่งลูกกลับคืนมาให้แก่ตน ฝ่ายข้างนกอินทรีถือดีว่าตัวอยู่บนยอดไม้สูง หมาจิ้งจอกจะทำอันตรายแก่ตนก็มิได้ ก็พูดจาโอหังก้าวร้าวไม่ยอมคืนลูกให้แก่หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกมีความโกรธ คิดผูกพยาบาท จึงไปคาบเอาคบไม้ที่ชาวป่าเขาจุดทิ้งไว้ มารมใต้รังนกอินทรี นกอินทรีได้ไอไฟก็ร้อน กลัวรังและลูกของตนจะเป็นอันตรายไหม้เกรียมไปอีก ก็ต้องยอมรับผิดแก่หมาจิ้งจอก แล้วก็คืนลูกให้แก่โดยดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าตนเป็นผู้ใหญ่ก็อย่ารังแกผู้น้อย เพราะถ้าผู้น้อยมีความโกรธคิดผูกพยาบาทขึ้นมาบ้าง ก็อาจจะให้ร้ายแก่ตนได้ นิทานเรื่อง หนูกบกับเหยี่ยว หนูตัวหนึ่งเที่ยวหากินอยู่ตามท้องนา ไปพบกบตัวหนึ่งที่ริมหนอง ไปคุ้นเคยชอบพอกันขึ้น ทั้งสองสัตว์ต่างสัญญากันว่าจะเป็นเกลอกันต่อไป แต่นั้นมาก็ไปเที่ยวหากินด้วยกันทุกๆเวลาเช้าเวลาเย็น อยู่มาวันหนึ่งกบพูดแก่หนูว่า นี่แน่เจ้าเพื่อนยาก เอ็งกับข้าก็ได้ชอบรักสนิทสนมกันแล้ว ข้าก็เห็นใจเอ็งแล้วว่าเป็นผู้ที่ควรคบได้ แต่มีข้อรำคาญอยู่อย่างหนึ่งที่เอ็งกับข้าจะไปเที่ยวหากินไกลๆด้วยกันไม่ค่อยสะดวกนัก เพราะข้าเป็นสัตว์เดินช้า เอ็งเป็นสัตว์เดินเร็วมักจะตามเอ็งไม่ค่อยทัน หนูจึงถามว่า จะทำอย่างไรถึงจะไปด้วยกันได้ล่ะ กบจึงว่า อย่าเลย เอ็งกับข้ามาผูกตีนติดกันเสียเถิด เพื่อไปไหนจะได้ไปพร้อมๆกันไม่ต้องพลัดพรากจากกัน หนูเห็นดีด้วย ก็ยอมให้กบผูกตีนกับตัวติดกับตีนกบ แล้วก็พากันไปเที่ยวหากินห่างออกไปกว่าที่เคยมาแล้ว ครั้นไปพบบึงใหญ่ขวางหน้าอยู่ น้ำในบึงนั้นใสเย็นน่าอาบน่าว่ายเล่น ฝ่ายข้างกบมีความเบิกบานใจ ไม่ทันนึกถึงที่ตัวผูกตีนติดอยู่กับหนู ก็กระโดดลงไปแหวกว่ายดำน้ำเล่นเพลินอยู่ ส่วนหนูซึ่งเป็นสัตว์บก ไม่ชำนาญในการว่ายน้ำ เมื่อต้องลงไปลอยคอตะเกียกตะกายอยู่ในบึง เพราะเชือกผูกติดอยู่กับเพื่อนเช่นนั้น ไม่ช้าก็อ่อนกำลังลง เลยขาดใจตายลอยน้ำอยู่ ในขณะนั้น มีเหยี่ยวตัวหนึ่งเที่ยวบินร่อนหาอาหารกินอยู่ตามแถบนั้น ครั้นแลลงมาเห็นหนูตายลอยน้ำ ก็ถาลงมาโฉบเอาไปกิน กบที่กำลังดำน้ำเล่นเพลินอยู่ ก็พลอยติดเชือกขึ้นไปเป็นเหยื่อของเหยี่ยวด้วยอีกตัวหนึ่ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เห็นแต่แก่ความสนุกเพลิดเพลินของตัวเองฝ่ายเดียว ไม่นึกถึงความทุกข์ของผู้อื่นบ้าง ย่อมกระทำให้เกิดความเสียหายแก่ตนได้ นิทานเรื่องราชสีห์ชันสูตรลมหายใจ ราชสีห์ตัวหนึ่ง อยากจะใคร่รู้ว่าลมหายใจของตัวมีกลิ่นเป็นอย่างไร จึงไปถามแกะซึ่งกินหญ้าอยู่ที่ชายป่า แกะบอกว่ามีกลิ่นเหม็น ราชสีห์ก็โกรธ ตรงเข้าขย่ำคอแกะนั้นตาย ครั้นเดินต่อไปอีกสักหน่อย ราชสีห์ไปพบหมาป่าสวนทางมา ราชสีห์ก็ถามถึงกลิ่นลมหายใจของตนแก่หมาป่าอีก หมาป่ามีความครั่นคร้ามกลัวราชสีห์จะทำร้ายแก่ตน จึงแข็งใจเข้ามาสูดกลิ่นดมดูแล้วตอบว่า ลมหายใจของท่านมีกลิ่นหอมน่าชื่นใจ ราชสีห์ได้ฟังดังนั้น รู้ว่าหมาป่าแกล้งพูดยกยอล่อลวงตัว เพื่อจะให้ชอบ ก็มีความโกรธแค้น ตรงเข้าไปตบกัดฟัดเหวี่ยงจนหมาป่าตายอีก คราวนี้ราชสีห์ไปพบหมาจิ้งจอก ก็บอกให้หมาจิ้งจอกตรวจลมหายใจของตน ดังที่ให้สัตว์ทั้งสองตรวจมาแล้ว หมาจิ้งจอกรู้ทีว่า ราชสีห์ไม่ชอบให้ใครยกยอ กับทั้งถ้าจะบอกไปตามจริง ก็กลัวจะหาความว่าดูหมิ่น จึงพูดตัดความเสียว่า เวลานี้ข้าพเจ้ากำลังเป็นหวัดคัดจมูกอยู่ ถึงจะเข้าไปดมลมหายใจของท่านสักเท่าไหร่ ก็คงจะไม่รู้สึกกลิ่นได้หรอก เพราะฉะนั้นขอให้ท่านไปถามผู้ที่จะพบต่อไปข้างหน้านั้นเถิด ราชสีห์ได้ฟังดังนั้น ก็ไม่ว่ากระไร เลยเดินผ่านพ้นไปจากหมาจิ้งจอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้จักหลีกเลี่ยงไม่เกี่ยวข้องแก่คนพาล ย่อมเป็นคุณแก่ตัวมาก นิทานเรื่อง กบเลือกนาย ยังมีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในบึงใหญ่ อยู่มากบฝูงนั้นอยากจะหานายไว้คุ้มครองป้องกันตัว จึงไปร้องทุกข์แก่เทวดา ขอให้หานายส่งมาให้ ฝ่ายข้างเทวดาเมื่อเล็งเห็นความโง่เขลาของกบ ก็ทิ้งขอนไม้ท่อนใหญ่ลงไปในบึง เสียงดังสะท้านและน้ำกระเพื่อมเป็นระลอก ทำให้พวกกบตื่นตกใจเป็นอลหม่าน เมื่อเสียงสงบลงแล้ว มีกบกล้าตัวหนึ่งว่ายน้ำเข้าไปมองดู เห็นขอนไม้ลอยน้ำ ก็ดีใจ กลับออกมาบอกเพื่อนว่า เทวดาส่งนายลงมาให้แล้ว กบเหล่านั้น ในชั้นแรกก็ยังขยาดไม่กล้าจะเข้าไปใกล้เคียงขอนไม้นัก ครั้นภายหลัง ก็ค่อยๆเข้าไปเข้าไปจนพากันขึ้นไปปีนป่ายอาศัยเกาะนั่งนอนบนขอนไม้ได้ความสุขสบาย อยู่มามิช้ามินาน กบฝูงนั้นเกิดความเบื่อหน่ายเห็นว่าขอนไม้ได้แต่ลอยน้ำอยู่เฉยๆ ไม่สามารถที่จะแผ่อำนาจในการคุ้มครองตนได้อย่างไร จึงพากันไปร้องแก่เทวดา ขอเปลี่ยนนายให้แก่ตนใหม่ ให้มีฤทธิ์เดชให้มาก ฝ่ายเทวดาขัดใจขึ้นมา จึงปล่อยนกกระสาลงมาให้เป็นนาย นกกระสาก็จับกบกินเสียทุกๆวันจนหมดกบฝูงนั้นเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความทะเยอทะยานอยากได้ไม่รู้จักประมาณ ย่อมเป็นการหาภัยใส่ตัวเอง